ภาพสวยวันนี้4ท่าโพสสำหรับผู้หญิงครับ และแขกรับเชิญของเราวันนี้ครับ
เฟิร์นค่ะ ฟ้าค่ะ จะมีท่าอะไรบ้างไปดูกัน
และภาพสวย EP นี้เรามาอยู่กันที่เซ็นทรัลเวิลด์อีกหนึ่งสถานที่ท่องเที่ยวขวัญใจวัยรุ่น และแขกรับเชิญภาพสวยของเราในวันนี้คือเฟิร์นพิรดา และฟ้าฟาริดา เดี๋ยวเรามาดูกันดีกว่าว่าสี่ท่าโพสของสองพี่น้องมีอะไรบ้าง โดยเริ่มจากท่ายืน basic ของสาวๆทุกคน ผู้ชายก็เช่นกันนะ ต่อมาเป็นท่านั่งเพิ่มความ cute ความน่ารัก ดูมีอะไร แต่ก็มีอะไรจริงๆแหละ จริงๆแล้วภาพสวยไม่ได้มีแค่การถ่ายภาพ แต่รวมไปถึงการถ่ายวิดีโอด้วยแหละ
ได้นะครับ สวยงามทั้งหมด4มุม
ต่อมาท่าพิง เพิ่มจุดสนใจให้กับภาพทำให้ภาพดูน่าค้นหาและมี story เพิ่มขึ้นด้วยแหละ และท่าสุดท้ายท่าเผลอเธอชอบไหม จะเผลอจริงหรือตั้งใจเผลอก็ไม่น้อยหน้าเท่ากับการมองกล้องหรอก บอกเลยว่าชอบแบบนี้
ก็จบไปแล้วนะคะสำหรับ 4 ท่าโพสของผู้หญิง อย่าลืมกดไลค์ กด subscribe และกดกระดิ่งให้ด้วยนะคะ